เข็มด้าย กรรไกร แล้วก็ การพับผ้าเช็ดหน้าเป็นตัวสัตว์ตัวหนู วัสดุอุปกรณ์ ผ้าเช็ดหน้า เข็มด้าย กรรไกร ลูกตาสัตว์ ปืนกาว การพับผ้าเช็ดหน้าเป็นตัวหนู เริ่มจากการพับหัว โดยใช้มุมผ้าเช็ดหน้าหนึ่งมุม มัดเป็นปม แล้วดึงให้แน่น นำปมผ้า เข้าซ่อนไว้ในผ้าเช็ดหน้า สองรอบ แล้วจับผ้าด้านหน้าทบเป็นปากหนู รวบผ้า เข้าที่ปมผ้า แล้วใช้ด้ายมัดเป็นหัวหนู ใช้ด้ายมัด1 2 3แล้วมัดให้แน่น จะได้หัวหนู การทำหูของหนู จับริมผ้าที่อยู่ด้านข้างหัวหนู โดยใช้นิ้วหัวแม่โป้งเป็นแม่พิมพ์ แล้วจับรวบ โคนผ้า ใช้ด้ายมัด 2-3 รอบ จะได้หูของหนูหนึ่งหู ทำหูอีกข้างหนึ่ง โดยจับ ริมผ้า ที่อยู่ด้านตรงกันข้าม ทำเช่นเดียวกับ หู ข้างที่หนึ่ง ให้หูทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากัน นำหูทั้งสอง มัดรวมกัน โดยจับหูทั้งสองให้วางเรียงต่อกัน จะได้หูสองข้าง แล้วนำหูไปติดที่หัว ใช้ด้าย มัดให้หัวติดกับหู ให้แน่น แล้วตัดด้ายออก ต่อไปเป็นการทำตัวหนู ให้จับผ้าที่อยู่ด้านหลังหู เป็นสันทบ ให้ห่างจากหู ของหนูประมาณ1 นิ้ว นำผ้าปิดทับที่โคนหู มาพบกันด้าน หน้า ของหัว ให้ผ้าซ้อนกัน ซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้าย แล้วใช้เข็ม เย็บตรึงให้แน่น การทำขาหน้า ของหนู ให้ม้วน ผ้าเข้าไป ให้แน่น จนชิด กับข้างใต้หัว แล้วใช้เข็ม แทงจากด้านบนลงมาด้านล่าง ตำแหน่งจุดเดิม จะได้ขาหน้าของหนู สองข้าง ต่อไปจะเป็นการทำหางหนู ให้ใช้มุมผ้าที่อยู่ด้านล่าง ม้วนริมผ้าไปทางด้าน ซ้ายมือ ให้แน่น โดย ให้ผ้าเฉียงลงมา จะได้ผ้าที่ แข็งและแน่น จนได้ความยาวตามต้องการ ให้ใช้ด้ายมัดไว้ แล้วตัดด้ายที่เหลือออก ต่อไปเป็นการทำ ขาหลังและตัวของหนู ให้เก็บผ้าที่เหลือเข้าไปในตัวหนู โดยการพับผ้า เข้าไปประมาณ2 ครั้ง กะให้มีความยาว ที่พอเหมาะ ส่วนหางให้พับ ออกไปด้านหลัง ขาหลังของหนู ให้ม้วนผ้า ขึ้นด้านบน แล้วใช้เข็ม แทงจากด้านล่างขึ้นด้านบน แทงเข็มลงมาด้านล่าง ขึ้นด้านบน ทำซ้ำรอยเดิม ประมาณ2 รอบ ทำขาหลังของหนู อีกด้านหนึ่ง เช่นเดียวกับ ขาหลัง อันแรกโดยการม้วนผ้า ขึ้นไปด้านบน ใช้เข็ม แทงผ้า จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน แทงซ้ำรอยเดิม ให้เป็นลำขา เช่นเดียวกับขาหลังอันแรก แล้วเย็บขาทั้งสองข้าง ให้ติดกัน โดยใช้วิธีการเย็บตรึง จะได้ขาสองข้าง ส่วนลำตัว ให้ใช้เข็ม แทงขึ้นด้านบนตรงกลาง แล้วเย็บตรึง ลำตัว ทั้งสอง เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและสวยงาม ต่อไปเป็นการตรึงหางหนู ใช้เข็มแทงไปด้านหลังของตัวหนู แล้วเย็บตรึง ส่วนหาง กับด้านหลัง ตัดด้ายที่เหลือออก ขั้นสุดท้ายเป็นการติดตา การติดตาใช้ปืนกาว บีบไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการติดตา แล้วใช้ลูกตา ติดทับที่รอยกาว ทำแบบนี้สองด้าน ก็จะได้หนู เสร็จเรียบร้อยสวยงาม